สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพบกับช่อง DoubleDa Channel วันนี้นะคะเรามาเที่ยวที่นครศรีธรรมราชนะคะ ที่โกปีนะคะร้านโกปีอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นร้านดังจังหวัดนครศรีธรรมราชเลย ตามเราเข้าไปกันเลยค่ะ
ไม่นะเดี๋ยวคุณยายจะแนะนำแล้วนะ
อันอันนี้คืออันนี้อันนี้คืออะไรคะ
ร้อนไหม
ร้อนน้ำร้อน
อ่าคุณคุณป้านี่คืออะไรคะแนะนำหน่อยค่ะ
ทำไงอะทำไม่เป็นเนี่ย
เอาก็วางไว้ไง
พูดเลยคุณป้าถือแล้วพูดได้เลย
อ๋อ
อ่ะ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
คุณป้าเอาไปคือไม่
อันนั้นอันนี้อัน
อันนี้มันเป็นน้ำชา
พูดไม่พูดเนอะ
อันนี้คือ
คุณป้า
น้ำชานะคะมันเป็นร้าน ตั้งสูตรดั้งเดิมเมืองนครเลยนะคะ
ถือว่า
อ๋ออันนี้คือน้ำชาที่แนะนำต้องทานใช่ไหมคะ
ร้านใช่ มีคนนั่งเดิมมานั่งกิน
มีแต่รุ่นวัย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 รุ่นใช่ไหมคะมาทาน
ดูวัยรุ่น
อันนี้ก็คือ อิ๋วจากกวยอิ๋วจากกวยนะคะอิ๋วจากกวยก็จะมีมาพร้อมกับนมกับ
รู้จักไว้
อะไรอ่ะ
ซอสใบเตยป่ะมันเป็นน้ำใบเตยเนาะใบเตยเนาะอ่ะดาชิมค่ะดาชิมค่ะ
น่าจะเป็นใบเตย
นั่งดีๆนะ
มาแล้วค่ะอันนี้คือ ขนมจีบกุ้ง ขนมจีบหมู อืม
เยอะมาก
อาเก๋า
น่ากินมากเลย
อะไรบ้างคะ
หมูห่อสาหร่าย
หมูห่อสาหร่าย
อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้ง
จีบ จีบกุ้งปะ
จีบกุ้งอันนี้เป็นจีบกุ้งจีบหมูจีบ
จีบหมู ฮะเก๋า
จีบ
เมือนได้
แล้วอันนั้น
ฮะเก๋า
ข้าวเก๋า
เมื่อเอากันโลก อันดาสั่งอะไรคะ
ชามะนาว แต่เหมือนว่ามันจะหวาน
มันหวานแล้วลูก อันนี้แม่สั่งโกโก้
อันนี้คือปลากุเต๋
ปากุเตมันจะเป็นเหมือนแบบใส่
น้ำ น้ำซุปที่ใส่สาหร่ายที่ใส่เห็ด
พวกเครื่องเทศ
เครื่องเทศทุกอย่าง
เป็นเครื่องเทศ เครื่องเทศ หมูตุ๋น แล้วก็อันนี้จะเป็นกาแฟที่ต้องลองคือ โกปีโกปีอ้อโกปีอ้อมันจะเป็นนมที่ใส่
โกปีโกปีอ้อโกปีอ้อคือกับ กาแฟไม่ใส่นม
กาแฟไม่ใส่นมใส่
ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่
น้ำตาล
ส่วนโกปี
ไม่ใส่นมใส่น้ำตาลไม่
โกปีโกปีจะเป็นกาแฟใส่นม
ใส่นม ไม่ใส่น้ำตาล ใส่นมไม่ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล
โป๊ไปแล้วหนึ่ง อุ้ยโต๊ะนี้น่ากินอ่ะ
มันมันโป๊เมื่อกี้
พี่ย่าพี่ย่าต้องเป็นธรรมชาติกว่านี้นะ
อร่อย
อันดากินเยอะไหมคะ เยอะไหม โอ้ my god มาต่อที่วัดอะไรคะ
วัดพระธาตุ
วัดพระธาตุวรมหาวรวิหาร
มหาราชวิหาร
ทำไมเราต้องมาวัดนี้คะคุณป้า
วันนี้ก็เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เมืองนครนะคะ
เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เมืองนคร
ใช
ทุกคน่มาทุกคนมาจะมาขอพรที่นี่
ใช่ ขออะไรก็ขอได้นะ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาเป็นวัดดังของเมืองนครเลย
อ๋อ โอเคเดี๋ยวงั้นเราไปดูข้างในกันนะคะไปขอพรกัน
ค่ะ
เรามาแวะกินขนมจีนป้าเขียวกันนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ นี่จะมีน้ำยา น้ำยาไตไตปลาพริก อันนี้แกงเขียวหวานปะ
น้ำยาใต้
น้ำยาใต้หมดเลย
กะทิใต้
ไก่ทอดผักบุฟเฟ่ต์นะคะ แล้วก็ขนมจีนเป็นถาด
ขายรวยเลยนะ
คนเยอะมากค่ะ นี่บรรยากาศ
ที่ทำเล ขายจนรวย
อร่อยค่ะ คือสะพานบ้านคีรีวงนะคะ สะพานบ้านคีรีวง หมู่บ้านคีรีวง ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช บรรยากาศคือดีมากค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ จุดเช็คอินค่ะ สะพานคีรีวง คนดูค่ะ บรรยากาศคือดีมาก สวยมาก มาตอนช่วงนี้ประมาณสี่โมงเย็นนะคะ อากแดดจะไม่ร้อน แดดจะไม่ร้อน เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ จุดเช็คอินค่ะ สวยมากค่ะ แล้วก็จะมีที่ขายของนะคะ ข้างๆก็จะมีร้านขายเสื้อผ้าของฝาก กาแฟ แล้วก็ข้างในถ้าขับเข้าไปก็จะมีที่เล่นน้ำตกนะคะ เดี๋ยวเราจะขับไปดูข้างในกัน
อาหารปลาที่สิบบาท
โอ้ข้างล่างมีปลาเต็มเลยค่ะ ปลาเยอะมาก ปลาอะไรนะ ปลาพวง ปลาพวงเยอะมากค่ะ อ๋อ อากาศดีลมเย็นนะคะตอนนี้ มีแดดอ่อนๆ แต่ว่าไม่ได้ร้อนมาก
ตรงนี้เราขับเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ข้างในที่คน นิยมมาเล่นน้ำกันนะคะ ในหมู่บ้านคีรีวงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเด็กๆนะคะ แล้วก็พากันมาเล่นน้ำ มีให้เช่าห่วงยางตรงนี้เลย เด็กๆลงเล่นน้ำกันจะบอกว่าน้ำที่นี่เย็นมากเลยนะคะ เด็กๆก็ไม่กลัวค่ะ สู้ตายค่ะ สนุกสนาน ไปต่อค่ะทุกคน ปิดท้ายทริปนี้นะคะ ด้วยมาที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะคะ ตอนนี้เราเข้ามาที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่แล้ว ไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ
ไปนะ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
วัดเจดีย์ไอ้ไข่บอกนี่มาไหว้ขอพรไอ้ไข่
ก็
ขอพรเดินไปโน่นก่อนไปดูตรงไหนก่อน
นี่ไงไอ้ไข่
แดดน่าจะประมาณ ตอนนี้อากาศน่าจะประมาณสามสิบเก้าองศา แดดแรง แดดแรงมาก นี่วันจันทร์ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าก็บังตา เพราะว่าไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ อันนี้ก็จะเป็น วิธีบูชานะคะ วิธีบูชาไอ้ไข่นะคะ อ่าแล้วก็จะเอาดอกไม้ กระทูบมาวางตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็สามารถที่จะมา แปะทองตรงนี้ได้ แปะทองนะคะ ปิดทอง
ดั้งเดิมมัน ใช่ไหมของดั้งเดิม มีของดั้งเดิมเลยนะคุณหน่อย
นี่เหรอ
เนี่ยใช่
อืม
อันนี้คือก็ทำมาใหม่
อันนี้คือ อันนี้คือของดั้งเดิม
ของดั้งเดิมใช่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ซื้อทองซื้ออะไรมาใส่
ที่มายังไงนะป้า ไอ้ไข่เป็นอะไรนะ
เออ เป็นเด็กวัด
เป็นเด็กวัด
เด็กวัดวัดเจดีย์ อยู่กับหลวงพ่อหลวงพ่อเสียชีวิตแล้วนะ
อืม แล้วก็ทำ
นี่หลวงพ่อ
เสียเสียเพราะว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันว่าก็ไม่ค่อยรู้ประวัติแต่ว่ารู้แต่ว่าก็เป็นเด็กวัดแล้วก็เขาก็เล่นน้ำกับเพื่อนนะ
อืม เล่นน้ำแล้วก็เสียชีวิตตกน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
ตกน้ำ
อันนี้จะเป็น
เขาก็เลยมาสร้างไว้นะให้โชคให้ลาภคนโน้นคนนี้อะไรเงี้ยต่อไปไข่เขาก็จะดังขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม อืม
ใครขออะไรก็ให้ทำมาค้าขายอะไรเงี้ย
อืม โอเคค่ะ ตรงนี้ก็เห็นหลายคนนะคะ มาขูดตรงนี้ เอาแป้งมาขูดขอเลขตรงนี้นะคะ เห็นหลายคนทำเหมือนกัน ก็จะเป็นที่คนเอามาถวาย อันนี้ก็คือถ้าเกิดใครขอพรได้ก็จะมาแก้บนนะคะ ซื้อประทัดมาจุดมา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 ถวาย แต่ว่าตรงนี้เราจะไม่เขาตอนนี้จะไม่มีให้จุดประทัดแล้ว นะคะ ถวายประทัดหนึ่งแสนนัด
เป็นไงบ้างคะกับคลิปที่นครศรีธรรมราชสำหรับคลิปนี้น้องอะไรขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องดาวด้วยนะคะสำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกหวยรวยๆปังๆนะคะสำหรับคลิปนี้ น้องดาวขอตัวไปกลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ